สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรถขุดนะคะแล้วก็เพื่อนๆผู้รับเหมาผู้ประกอบการทางด้านที่จะต้องมีการจ้างเครื่องจักรต่างๆนะคะไม่ใช่แค่รถแมคโครนะคะเครื่องจักรทุกชนิดนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยข้อมูลของกลโกงของมิจฉาชีพนะคะที่ใช้ในการลวง ล่อหลอกผู้รับเหมา และหลอกบรรดาผู้ที่มีเครื่องจักรทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแมคโคร6ล้อคอกรถเฮียบ ทุกอย่างนะคะที่เป็นเครื่องจักรค่ะ ท่านรู้ไหมคะการที่ท่านนะคะท่านก็คือผู้รับเหมานะคะ บางท่านนะคะ ได้เข้าไป โพสต์ประกาศหาเครื่องจักรในชมรมผู้รับเหมานะคะมันเป็นการเปิดช่องทางให้กับมิจฉาชีพนะคะที่แฝงตัวเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มในนั้นนะคะ พอเขาเห็นผู้รับเหมาประกาศว่าต้องการใช้เครื่องจักรชนิดใดเขาจะแฝงตัวเข้าไปแล้วก็ ขอ แอดผู้รับเหมาท่านนั้นนะคะแล้วก็หรือ โทรเข้าไปในเบอร์โทรที่ท่านทิ้งไว้นะคะโทรเข้าไปบอกว่าเขาเป็นเครื่องจักรนั้นๆว่าจะลงไปทำให้ในราคาก็ตามเรทราคากลางหรือ ปกติจะให้ราคาที่ถูกกว่ารถแมคโครทั่วไปหรือว่ารถอื่นๆนะนิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นกลลวงให้ผู้รับเหมาตัดสินใจเลือกใช้บริการของเขานะคะพอตกลงราคากันได้แล้วเขาก็จะมา search หารถ อันนี้ฟ้าขอพูดในส่วนตัวที่โดนมานะคะก็คือรถแมคโครเขาก็จะมา search หารถแมคโครในเพจในอะไรก็แล้วแต่ช่องทางออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคน มีช่องทางออนไลน์หมดทุกคนนะคะผู้ประกอบการพอเขา search มาเจออย่างยกตัวอย่างกรณีของฟ้าอันนี้จะยกตัวอย่างกรณีของฟ้านะคะที่โดนพอเขา search มาเจอเขาก็จะมาติดต่อจ้างรถแมคโครเราเขานี่คือมิจฉาชีพนะคะพอมิจฉาชีพ search เข้ามาเจอเขาก็จะมาติดต่อจ้างรถแมคโครเราโดยเอาไปลงให้ผู้รับเหมาที่ไปประกาศในชมรม เขาก็จะใช้กลอุบายว่าโดยปกติเราจะรับงานจากจัดซื้อจัดจ้างที่ search เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเขาก็จะใช้กลอุบายว่าโรงงานส่งรูปมาพอเราโรงงานปุ๊บเราส่งรูปให้เขาอันนี้เราพลาดแล้วตรงที่ไม่ได้เก็บมัดจำเขา เพราะปกติเราจะเก็บมัดจำก่อนที่เราพลาดไม่ได้เก็บมัดจำเพราะว่าเขาใช้อุบายว่างานเยอะหลายวัน 6-7 วันงานต่อเนื่องบ้างอะไรบ้างมาถึงบางคนพูดว่ามาถึงหน้างานมาเอามัดจำหน้างานเลยครับผมไม่สะดวกโอนแบบนี้ก็มีค่ะ แล้วหรือจะใช้กลอุบายว่างานเยอะเข้าไปเลยเข้าไปถึงก็ไปรับเงินเลยไปเก็บเงินที่นั่นเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เชื่อเพราะว่าเขาบอกว่างานหลายวันพอเราเข้าไปปุ๊บส่งรูปให้เขาเขาก็จะไปส่งรูปให้ผู้รับเหมา จากนั้นเขาก็เบิกเงินเราอะไปใช้พอเราทำงานไม่ ถึงเวลาเราจะเบิกเงินกับเขาเขา ก็ติดต่อไม่ได้แล้วมิจฉาชีพก็บล็อกเบอร์เราไปเลยหรือเปลี่ยนเบอร์ไป ส่วนเราจะไปเบิกกับผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็บอกว่าได้จ่ายให้กับนายกที่เป็นมิจฉาชีพโดยที่เขาก็ไม่รู้เพราะเขาหารถมาจากคนนี้ นี่แหละค่ะกลลวงของพวกเขาที่เขาทำกันตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆหรือผู้ประกอบการทุกท่านโปรดจงระมัดระวังนะคะหากท่านต้องการหาเครื่องจักร ให้ search ดูในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยค่ะอย่าไป ใช้บริการของมิจฉาชีพนะคะมันจะทำให้เกิด การที่คนนำเครื่องจักรไปทำงานจริงๆแล้วเขาไม่ได้ค่าจ้างค่ะ และ บรรดา เพื่อนๆที่มีเครื่องจักรนะคะก็หากรับงาน โดยที่เราไม่เคยรับงานเขามาก่อนเนี่ยก็ให้เก็บมัดจำดีที่สุดค่ะอย่างน้อยๆขั้นต่ำ500ถึง 1,000 แล้วแต่ระยะทางที่เราเดินทางนะคะให้ได้มัดจำมาก่อนพอลงงานปุ๊บ ค่ะให้เราตรวจสอบในหน้างานนั้นๆเลยค่ะว่าบุคคลคนนี้เป็นจัดซื้อจัดจ้างหรือว่าเป็นช่าง ของ ทีมงานหรือว่าของบริษัทที่เราทำงานนั้นๆจริงหรือไม่ถ้าจริง โอกาสที่เราได้เงิน 100% แต่ถ้าทุกคนไม่รู้จัก เตรียมตัวได้เลยค่ะอันนั้นคือมิจฉาชีพหลอกมานะคะก็ควรที่จะจับ กลอุบายจับล่อลวงกันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดหรือวิธีหนึ่งนะคะก็ช่วยๆกันนะคะ คนคนเดียวไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะต้องอาศัยกันนะคะหากท่านใดมีเบาะแส หรือว่าเจอพฤติกรรมแบบนี้นะคะส่งเรื่องราวมาเล่าส่งต่อ กันนะคะเพื่อที่เราจะได้รวมตัวกันว่าเราโดนคนคนนี้ มาหลายๆรอบอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อถ้าว่ามีเจ้าทุกข์มากกว่า3คนขึ้นไปเราอาจเอาเรื่องเขาได้นะคะในคดีฉ้อโกงค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆพอเข้าใจใช่ไหมคะกลโกงของมิจฉาชีพ อย่าตกเป็นเหยื่อนะคะทั้งผู้รับเหมาและก็ผู้ให้บริการนะคะ และ รูปและคลิปวิดีโอในการทำงานวันนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่โดนโกงนะคะ และหากท่านใดนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็จะทำประโยชน์ให้กับสังคมและผู้อื่นต่อไปรบกวนแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะคะ